ฮัลโหล วันนี้หญิงแย้จะมา บอกเคล็ดลับการม้วนผมอย่างไรให้ได้ลุคเซ็กซี่นะคะ ก็คือวิธีการม้วนง่ายๆ หลักการของมันก็คือต้องม้วนออก ผมอาจจะเสียไม่เยอะเท่าไหร่เลย แค่เสียทั้งหัวเท่านั้นนี้นะคะ โอเค เราควรจะใช้หวีด้วยก็ได้ นี่ อือหือ สปาเพิ่มทำพิษนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราถือว่าเป็นความผิดของผมเราก็ได้ ผมเรามันไม่สวยเอง ตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ วิธีการม้วนออกง่ายๆเลย นี่ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ แต่ก่อนม้วนผมเนี่ย แย้จะใช้คล้ายๆกับ Lift On นะคะ เป็นที่บำรุงเส้นผมก่อน ยี่ห้ออะไรก็ได้ ซันซิล แพนทีนนู่นนี่นั่น แต่ที่ที่แย้ใช้อยู่ก็จะมีตัวนี้ Hair Serum นะคะ ยี่ห้อ เจยุนหรือเจยอนสักอย่าง แล้วก็อันนี้ค่ะ ลูซิโด ได้มาตอนที่ไปร่วมงานเลอซาชานั่นเอง <laughs> นั่นแหละ วันนี้ใช้ตัวนี้ ติ๊ง อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่แต่แพนทีนจะมีตัวหนึ่งที่เป็น Lift On แบบสำหรับคนที่อยากจะผมตรงนะคะ ไม่ควรนะคะ วันนี้เรากำลังจะมาม้วนรูให้มันหยิกกันนะคะเดี๋ยวผมมันจะสับสนว่า เฮ้ย จะให้เราทำยังไงกันแน่ อะไรอย่างนั้น นี่ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเยอะๆนะ ยิ่งแบ่งผมเป็นช่อเล็กๆ แล้วก็ม้วนทิ้งไว้นานๆเลยยิ่งดี เพราะว่าผมมันก็จะเป็นลอนสวยแล้วก็อยู่ได้ยาวยืนยงนะคะ อันนี้ก็ทิ้งไว้เช่นเดียวกัน และในขณะที่ทิ้งผมไว้แบบนี้นะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เวลานั้นหมดไปอย่างเปล่าประโยชน์นะคะนี่คือว่าอยากจะมาประชาสัมพันธ์ด้วย อย่าลืม ใครที่ อยากเป็นพริตตี้ หรือ อชอบอ่านหนังสือหรือจะเอาไปอ่านเล่นๆนะคะ ก็ลองดูเล่มนี้ฉันคือพริตตี้มืออาชีพ I'm a pretty girl รู้จักพวกเราพริตตี้จากหลายเรื่องราวหลายอรรถรสนะคะ จากปลายปากกาสามสุดยอดพริตตี้ เราแต่งกันเองจริงจังนะจ๊ะ ไม่ได้มี ghost writer นะจ๊ะ บอกไว้ก่อน แต่ทีนี้บางอย่างก็แบบเขาก็แก้ภาษาแก้ภาษาให้อะไรพวกนี้ อย่าลืมนะ มีขายทุกที่เลย ซี เอ็ด Book ร้านในอินนู่นนี่นั่นมีหมดนะจ๊ะ ถ้าไปแล้วไม่เจอไม่ต้องตกใจเพราะว่าขายหมดแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะคะ คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่มนี้ประสบความสำเร็จเนี่ย เดี๋ยวแย้ก็จะคลอดพ็อกเก็ตบุ๊กอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามโดยเฉพาะ แล้วก็เรื่องของศัลยกรรมที่สาวๆหลายคนอยากรู้ด้วย ซึ่งยังไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน เพราะว่าก็จะ เขียนคู่กับ พ่อหมี พี่หมอ เขียนคู่กับหมอนพรัตน์นั่นเองนี่ค่ะ อย่างนี้เลย เห็นไหม อ่ะ ข้างนี้สูงกว่านะคะ เอาไม่เป็นไร เราให้อภัยตัวเองด้านหน้าก็ม้วนออกเหมือนกันนะจ๊ะแต่ด้านหน้าต้องแบบเบาๆนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ curl เกินไปบางทีถ้า curl เกินไปเดี๋ยวมันจะแบบกลายเป็นลูกตุ๊กตาแทนเฮ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะรวดไวทันเจลเอ้ยรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะแต่มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ พอเราม้วนเสร็จหมดแล้วนะคะก็ฉีดสเปรย์ทีเดียวเลยตอนนั้นใช้สเปรย์ลูซิโดนะคะแต่ตอนนี้กลับมาใช้สเปรย์ ตัวจีนะไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ต้องใช้ไปก่อนเพราะว่าโดนยึดที่สนามบินนะคะห้ามห้ามเอาน้ำหนักเกินเออไม่ใช่น้ำหนักเกินห้ามเอาปริมาตรเกินหนึ่งร้อยขึ้นเครื่องนะคะเราก็ซอกกราวลืมจ้า หยิบขึ้นเครื่องเฉยเลยก็เลยตกเป็นของพนักงานในสนามบิน วิธีฉีดดูให้ดี หลับตาด้วยกั้นหายใจด้วย โอเค แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะสักพักหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะโอเคมากๆเลยอ่ะ ถ้ามีพัดลมก็จะดีมากนะคะเอามาเป่าซะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเรารู้สึกว่าโอเคสเปรย์แห้งแล้วเนี่ยให้เราเอาหวีที่ซี่ห่างๆนะคะมาหวีมันซะ แล้วมันก็จะกลายเป็นลอนที่สวยหรือถ้าเกิดใครที่ ผมแบบอยู่ทรงยากพูดง่ายๆว่าผมสวยนะคะก็คือต้องเราต้องก็ใช้มือแกะๆเอาไม่ให้มันเป็นเกลียวจนเกินไปเพราะว่าถ้าเป็นเกลียวจนเกินไปมันก็จะเป็นอีกลุคหนึ่ง ใหญ่มากอะผมฟูมาก <laughs> ผมฟูมากก็อยากได้เป็นแบบว่า ลอนธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เอานิ้วของเราเนี่ยแหละแหวกผมเอา หรือใครที่ผมอยู่ทรงมากๆนะคะพอฉีดสเปรย์เสร็จทิ้งไว้สักพักหนึ่งใช่ไหมเราก็เอาหวีหวีได้เลย มันก็จะแตกตัว โอเคอะวิธีเนี้ยเออ เราจะบอกไว้ก่อนเลยนะคนผมเสียๆอย่างแย่นี่แบบทำผมวันหนึ่งนี่ใช้ได้สามวันอะเลิศ หนังเลิศ หนังเลิศอ่ะ เลิศ เราไม่ต้องพึ่งร้านทำผมกันเลยนะคะทำผมเองกันขนาดนี้ยิ่งถ้าแบบตื่นเช้ามาแล้วก็สระผมลงครีมนวดพอกรุบกริบนะคะก็จะได้ผมแบบนี้เลย แล้วก็เลยจะชาติที่จะใช้ก็คือขนาดสามสิบสองมิลนั่นเอง เอาเป็นว่าสาวๆอุ้ยไส้โผล่เอาเป็นว่าสาวๆอย่าลืมนะคะ เล่มนี้ด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้ลุคเซ็กซี่ เซ็กซี่พอมี หา บ๊ายบายโอเคปะ